สวัสดีครับมาร์คธนสารครับผม
บอสเปิดครับ
วันนี้พวกเรามาดูปิดเมืองล่า PattayaHeat ครับ
ปิดเมืองล่าพัทยาฮี
อ่าเป็นยังไงกันบ้าง ที่ไปดูมา
ยังมันอยู่เลยฮะตอนนี้ใจยังเต้นแบบเอออยากจะกลับเข้าไปดูอีกรอบ
อารมณ์มันยังค้าง
เออลงยังค้างอยู่เลยแล้วเพราะว่าเป็นหนังที่แบบ แอคชั่นดุเดือดมาก แล้วก็มุมกล้องหรือว่า bad bad joke อะไรพวกนี้จัดเต็มเรื่องนี้ครับ
วิธีการเล่าเรื่องนี่คือแบบแปลกใหม่
ใช่ใช่มันแปลก
เป็นหนังไทยที่แปลกใหม่
แปลกใหม่มากด้วยตัวผู้กำกับเป็นคนฮ่องกงด้วย เป็นพัทยาในมุมมองของคนฮ่องกง รู้สึกว่า มันมีอะไรเป็นมุมใหม่ๆให้เห็นด้วย
ถ้าให้เลือกเป็นตัวละครตัวหนึ่งอยากเป็นตัวละครไหนเพราะว่าอะไร หรือบทที่ใครเล่นก็ได้อ่ะ
ยังเป็นพกครับ
อาถอดตรงนี้เลย
ไม่ได้
เอา spoil ลูก
ใช่เขาบอกมามันเป็นฮอกนี่แม่นึกถึงตอนนั้นเลยอ่ะ
ไม่ได้
<laughs> เพราะว่าอะไรทำไมถึงอยากเป็นตัวละครนี้เพราะว่าอะไร
เอ๊ะถ้า บทมันท้าทายแล้วนะครับมันแบบ ผมว่ามันเราต้องกล้าออกจาก comfort zone ระดับนึงเลยนะแบบ
อืมมีอะไรให้เล่น
กล้าเล่น
อ่า
ใช่ใช่คือจริงๆทุกบทอะมันเป็น มันแสดงเป็น character ในเรื่องอยู่แล้ว มันก็เลยแล้วยิ่ง เรื่องนี้ ทุกคนแบบ ไอ้นี่กันมากเลยทุกคน
คือเล่นถึงนะครับ
ว้าว
ถึงทุกคนเลย
อ่าถ้างั้นให้เชิญชวนทุกคนมาดูหนังเรื่องนี้กันหน่อยครับจะเข้าวันที่สิบแปดนี้ละ
ครับผมก็อยากให้ทุกคนนะครับมาดูPattayaHeat นะครับหรือว่าปิดเมืองล่า PattayaHeat นะครับวันที่แปดธันวาคมครับผม สนุกมากแล้วก็รับรองว่า bad joke เยอะมาก
โอเคฝากผลงานของตัวเองนิดนึงครับตอนนี้กำลังจะมีผลงานเรื่องอะไรด้วยกัน
ผลงานของผมนะตอนนี้มี on air อยู่สองเรื่องนะครับมีมนต์รักลูกทุ่งนะครับแล้วก็สตาร์ทอัพนะครับเวอร์ชันไทยก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมเรื่องของพวกเรานะฮะ
ผู้เช่าครับปีนี้เจอกันแน่นอนครับ
ประมาณกลางปีนะฮะจะได้ดู
กลางปีแล้วกัน
โอเค
กัน นะครับ รับรองว่าดูเดือดเหมือนกัน
โอ้ รอดูเลย
ไม่แพ้กัน
อ่าเราต้องรอดูละต้องรอดูละ
พูดแล้วนะ พูดแล้วนะ
spoil มาขนาดนี้
อ่า
โอ
ตั้งใจมาก
ครับผม
ขายเก่งขายเก่ง
โอเคขอบคุณครับ